โอ้ยแชมป์มาแล้วท้ายก็แชมป์เล่นก่อนรักษา
Welcome to PUBG Mobile.
แท็บเอาชุดป่ะ แท็บ
Good luck, mates.
เมื่อกี้แชมป์เข้าพอดีอ่ะ
เนี่ยเราออกไปเล่นกับแชมป์น่าจบแล้วนะ
Let's head to
อืมอืม
Hold House.
นี่ทำไมเลื่อนไม่ได้วะ
สีเหลืองเลย
ผมกด
ชุดทองมันปิดกระเป๋าได้ด้วยนะ
เออชุดทองนั้นชุดทอง
มันก็เจ๋วเลย
เฉพาะ
ใหม่อ่ะ
อ๋อต้องใหม่อย่างเดียวเนาะ
ใช่
ชุดใหม่อะเออปิดกระเป๋าได้เวลาวิ่งไม่เห็นกระเป๋า
โชว์แผ่นหลัง แต่คนอื่นเห็นปกติมีแต่เราที่มองไม่เห็นไง
I need a weapon.
เดี๋ยวงัดกล่องก่อนงัดกล่อง
We will be taking off soon. Be prepared.
อ้าวแล้วทำไมผมอยู่ที่3อ่ะ
อืมเจ๊เข้าก่อนมั้ง
เพราะว่าเชิญไล่ๆกันนะ
Let's head to here.
บนเครื่องไม่แซบเลยวันนี้เงียบกริบเลยบนเครื่อง
ปิดเปิดไมค์ลืม
มันต้องมีบ้างแหละมันก็แบบ
โอ้กระตุกอีกแล้วเกิดอะไรขึ้น
iOS วางยาให้อัปเดตเสร็จแล้วก็ใช้ไม่ได้แล้วต้องไปซื้อเครื่องใหม่
แต่กระตุกแป๊บเดียวนะเมื่อกี้เหมือนจังหวะเดียวแล้วก็หยุดหายเลย อืม
ไม่เห็นนะ
ไม่เห็นเหมือนกันครับผม
I got supplies. I got supplies. I got supplies.
เงินก็ไม่มีเลยเว้ย
เพราะว่าแพทมีเสียงปืนละแต่เหมือนบอทหรือเปล่าไม่รู้
เงินก็ไม่เจอเลยเงินก็ไม่เจอเลย
ตรงเจ๊กมี UAZ อ่ะเอ้ย UAC
อยากได้ไอ้นี่วะไม่มีอะไรวะ ไม่มี M4 เลย
เป่าสามเยอะจัด
Power Pen เหรอ ที่ว่าไม่
ไป let's go
บอทครับ โอ้ ยิงบอทปุ๊บ นั่นเลย
มาเลยเหรอ อุ้ยไม่มีตังค์
เออ ตรงซากปราสาทแทนเลย ตรงสลิงเลยเนี่ย
บ้านสลิงเหรอ
ผมอยู่ตรงสลิง เดี๋ยวนะมาก่อน
ไป
เนี่ยมาเขียวเลย
เดี๋ยวซื้อแม็กเทปแป๊บนึงไม่มีแม็กแป๊บนึงซื้อแม็กแป๊บนึง
มาเขียว
ไม่มี M4 อะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบผมก็อยู่ใต้เนินอ่ะมันน่าจะบักเนินอ่ะมันก็ยิงยิงไก่ใหญ่ สองตัวแน่ๆเล็งมาตรง
มันได้มาไหมพี่เกมแบบนี้
เหลือเจ๊ก เบิร์นเปิดเปิดวันซิบยูซีเปิดออก
เหมือนจะออก
ยูซีก็มีที่ได้นะทำเล่นไหม
เหมือนจะพยายามออกซ้ายไปตรงเสาชุบ
เรียน
พอมันเปลี่ยนเป็น skin รถนี้รถแม่งรักรถแม่งเล็กลงด้วยนะ
เปิดนัดหนึ่งนะ
เพียวขึ้นหลังคาเตี้ยลง
ไป มันออกตัวช้านะอ๋อ มันก็เหมือนกันใช่ไหมความเร็ว
ผมว่าน่าจะเหมือนกันแหละ
เปลี่ยนแค่รูปลักษณ์เฉยๆ โอ้ยพี่
เสียง เสียงด้วย
อืม มันไม่ได้ไวเหมือนรถสปอร์ตนะ
ซ้าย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 
ยังไง ออกบอล
น่าอยู่
สอง
น่าจะอยู่บ้านสลิงอ่ะ
สองตัวแน่
มันเสียงใกล้ๆเลยวะ เออตัวนี้
บอทบอท
ไม่บอด
บอท
อยู่บ้านหลังพี่เกม
โอเค
มาแน่มาตามเสียง
โอ้ยนู่นคนนู้นคนนู้นคนนู้น
Marked a location. Marked a location.
มาทะเลเหรอ
อยู่ห้องน้ำมี
อ๋อ ทะลิงนอกยัง
Help!
อันนี้นอนยิงกัน
Marked a location.
ด้วยกัน
ใช่ไหม
มา
นี่ไม่
Awesome.
ได้ถือปืนไว้ว่ะ
ผมขยับรถก่อน เผื่อ
อยู่ข้างล่าง
ไม่ได้
นู่นมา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 
Thank you. Watch out!
ขวามาขวามา
Watch out!
เตรียมรับขวาครับ
หน้าผมมาแล้วนะ
มาตามเสียง
รับจากนั้นผมรับขวานะ
ลองระเบิด
ต้องไปช่วยโอเคค้ำไว้ก่อน
Help!
เจ็บแล้ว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 สวยสวย
มันร้อยซ้ำ
Awesome.
ไม่ได้ทำไม่ได้ท
มันร้อยซ้ำ
Thank you.
ำรอสองนี่เลยวะ
เป็นไปได้
ถูกแล้วได้ไง
Marked a location.
ดูหน่อยมี M4 ไหม
ทำแยก
ตอนนี้ฝั่งนี้เหรอ
Watch out!
ใช่ไหม
ไม่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
Marked a location.
วิ่งไปไหนวะเมื่อกี้ วิ่งกลับยังไม่รู้นะ โอ้ยวะ อืม
มาครับ
ปักเนินต้องไง
Marked a location.
ตรงหินใช่ไหม
เออเมื่อวานเลยนะ
ใช่ใช่นะ
วงดันเลยมันต้องเดินอ่ะ
เอ้า อันนี้ตายอีกรอบนี่หว่า
เออ
ลงมาเก็บของ
เอ้ยสามแยก
ไป
เข้าหัวไม่น็อกวะ
Marked a location.
ทิ้งบ้านน้ำเลยก็ได้
กินนะ
รอเครื่องอ่ะ แทบมาแทบ
เฮ้ยมีคนโดดบ้านชุบ
ไปบ้านน้ำไหมล่ะ
ไปเขา
มีคนโดดบ้านชุบนะ
เฮ้ย
Watch out!
กับเกมมีตัวนึงกับเกมมีตัวนึงเพิ่งโดดลงมา
นั่น
นี่ไง
อ๋อมันยิงบอท
ไอ้เหี้ยนี่โอนบ้าน
เฮ้ย
น็อกไว้
สวยสวยครับผม ก็ก่อน
อยู่บนบ้าน น็อก เนี่ยขวา หลังคาบ้านอย่างกันนะ
นะครับว่าไหน
ไม่
Marked a
บ้าน
เห็นบ้านไหม
location.
ไอ้ที่มันมีดาดฟ้า
เฮ้ย
ไอ้เวน โอ้มา
Help!
โอ้โห
โอ้โหลูกสอง
ลูกซองลูกซอง
มันต้องเล่นระยะ
ลูกซอง อืม มันยังไม่ชุบหรอกเมื่อกี้มันดันก่อน
ครับ
น่าจะชุบเสร็จแล้วล่ะ
ไม่
เพื่อนชุบทันนี่หว่า
อืมชุบทันชุบทัน
เพื่อนเลยนะผมชุบเพื่อน
เอ้ยมันโดนยิงเนี่ยมันโดนหลังยิง
ทันเนี่ยนะ
มันโดนหลังยิงมันโดนหลังยิง
I'm recalling a teammate. Thanks.
โอเคโอ้ทันเซลวิ
ไอ้เหี้ยยิงกูไอ้เวน
ตามหลังมานะ
Watch out!
Help!
โอ้โหแม่งเอ้ย โดนเอา
Marked a location.
ตรงไหนอะ
หลังเนินเลย
เดี๋ยว
ได้ปืนเลย
อันเนี้ย
บ้านสามหลังมีนะ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
เข้าบ้านก็ได้แต่นี่เข้าบ้านได้
อยู่ไหนพี่เกม โอเค
ดึงเลยดึงเลย jek li เลย
เหี้ยห้องน้ำตัวหนึ่งว่ะ
อยู่บนเนินอะ
ห้องน้ำไม่ตัว หนึ่ง
Watch out!
น็อกห้องน้ำน็อกห้องน้ำน็อก
Thank you.
โอเค Thank you
สองตัวนะ
หาอยู่แป๊บนึงนะ
หมดเต้หมดเต้
ตัว สวย อ้าวเหลือตัวเดียว
เออเดี๋ยวก่อน
เก็บยาก่อน
ไอ้เหี้ยกดไม่ติด
คงไม่น็อกแล้วมั้งตัวสุดท้ายแล้ว
งั้นเลาะหาขอบวง
น่าจะเบิร์นควันได้เนาะเอาจริงแบบไหนๆก็มาแบบเป็นรถใหม่อ่ะ เสียงก็รู้แล้ว
เจ๊ดึงดิ
ผมว่าเนี่ยซ้ายน่าจะมี นอกวงดีกว่า ว่าคันใช่ไหม
Marked a location.
คนเหรอ
อ้าว
เอ้าไอ้เหี้ย
ง่ายๆอย่างนี้เลย
มันอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยโคตรมึนเลย
มันสู้สักหน่อยวะ
พอเกมจบเสียงรถเสียงอะไรแม่งเบาเลยว่ะ
ใช่พอจบเกม
We're the best.
เอาเลย
We're the best.